สวัสดีครับ อยู่ผมเองนะฮะ Easy Sun นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่น VRChat นะฮะ คือ ผมก็จะมา ทักทายคนนะฮะ ว่าจะมีใครคุยกับผมด้วยหรือเปล่า เพราะผมอยู่คนเดียวมาตลอดเลย เลยนะฮะ ผมจะลองย้ายไปเซิร์ฟอื่นนะฮะ เพราะว่าเซิร์ฟนี้มันช่างเงียบเหงาเหลือเกิน โอเคครับ ผมย้ายมาที่โรงเรียนนะฮะ ผมก็จะมาหาคนคุยด้วยฮะ ไม่รู้จะมีคนมาคุยกับผมด้วยหรือเปล่า ถ้าผมอยู่นิ่งๆ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมหยุดแป๊บ ไปหาที่อื่นดีกว่า คือปกติเวลาที่ผมเล่น VRChat นะฮะ ผมก็ส่วนใหญ่ผมก็จะไม่คุยกับคน ส่วนมากผมจะนั่งฟังคนอื่นพูดแล้วก็ เวลาคนมาคุยทักกับผม ผมก็จะพิมพ์หานะฮะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ผมก็แค่ทำตัวเฉยๆแล้วรอคนมาทักทายแค่นั้นเองครับ Siren Head นี่ นี่มัน Siren Head คุณเห็นมันผมไหม นั่นมัน Siren Head นี่ เมื่อวานผมก็เจอนะ Siren Head อะ แล้วผมก็เจอเรือด้วย ไม่รู้เขาเอาอวตารนี้มาจากไหนนะฮะ เขาลง อวตารหรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้นะฮะ แต่ผมจะลองหาวิธีขึ้นไปข้างบนนะฮะ โอเคครับผมขึ้นไม่ได้นะฮะ คุณเห็นผมไหม นี่มันเปียโน ปกติมันจะมีกีตาร์ตรงนี้นะฮะ แต่กีตาร์มันหายไปไหน อืม ผมจะลองเล่นสักหนึ่งบทเพลงนะฮะ โอเคครับผมแนะนำเพลงนี้นะฮะ ผมจะเล่นให้ฟังนะครับ โอเค พอแค่นี้แหละ เดี๋ยวผมอาจจะติดลิขสิทธิ์ได้นะครับ คุณเห็นเหมือนผมไหม ทำไมเขาค้างอย่างนั้น เดี๋ยวผมจะ อืม ผมจะมาเอา เอามาทำแบบรีมิกนะฮะ เดี๋ยวผมหาก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคได้แล้วฮะ ผมจะเปิดได้ให้เขาฟังนะฮะ อ้าว แล้วเขาก็หายไปเลย แย่มากเลย อะไรนะครับ อืม เขาพูดอะไรกับผมนะ ผมไม่ค่อยได้ยินนะฮะ เดี๋ยวผมไปหาที่อื่นแป๊บ โอเค ผมเจอแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะ การ beatbox เป็นยังไง คืออันนี้มันก็เหมือนกันคล้ายๆ beatbox นะฮะ ผมใช้แอปไอเนี่ย อ่า เขาเรียกว่าแอปอะไรอะ แอปแบบ อ่า เขาเรียกว่าแอปอะไรอะผมจำไม่ได้แล้ว แอปมันน่าจะบันทึกเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ๋อ อ๋อ แอปบันทึกเสียงครับ โอเคครับ ปกติผมเนี่ย อืม ผมจะทำได้แค่ห้านาทีนะครับ อ้าว เขากลับมาอีกแล้ว เขากลับมาพร้อมเสียงที่มันบักๆนะฮะ การรีบิกของผมได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ เอามั่งครับ เอามั่ง เอามั่ง แย่ครับ แย่ เขาหายไปอีกแล้ว ทำไงดี ผมไม่ ผมไม่มีเพื่อนอะ ผมไม่มี ผมไม่มีใครรีมิกให้อะ ทำไงดี ผมต้องไปหาคนอื่น ผมต้องไปหารายต่อไปอะครับ แล้วผมจะเล่นกับใครอะทีเนี้ย ไม่มีใครให้เล่นเลยอะ
เล่นกับหนูได้ไหมผมก็ไม่มีเพื่อน
ผมก็ไม่มีเพื่อนเหมือนกันครับ เย้ ผมหาเพื่อนได้แล้วครับ เป็นผู้หญิงด้วย คือเซิร์ฟโรงเรียนมันก็กว้างนะครับ แต่คนค่อนข้างน้อยนะฮะ ปกติน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ ไอ้ ไอ้ข้างล่างนี่มันคืออะไรครับ มีคนเปลี่ยนอวตารเหรอครับ ผมก็ไม่เห็นมีใครเปลี่ยนนะครับ เออ ข้างบนคืออะไรครับ เปลี่ยนไม่ได้ด้วย เลื่อนไม่ได้ อะไร มันคืออะไร อืม นี่มันแก๊งนกนี่นะ คอยาวด้วย นกคอยาว บิดบล็อกกันไหมเพื่อน ไม่มีใครตอบเลย แย่แย่ ท่าน ท่านผู้ชมครับ ไม่มีใครตอบผมเลย ผมจะทำไงดีครับ แต่ลืมไป อัน อันนี้ไม่ใช่รายการสดนี่ ผมทำตอนเช้าครับ ตอนประมาณเจ็ดโมงเนี่ยแหละ เจ็ดโมง แปดโมงเนี่ยแหละ ผมจะทำไงดี ผมไม่มีเพื่อนเนี่ย โคตรเศร้าเลย โอ้ แก๊งนก แก๊งนก แก๊งนกครับ แก๊งนก แก๊งนกครับ แก๊งนก แป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมบีทบ็อกให้ฟังครับ อืม เอา เอาแบบรีมิกเลยไหมครับ เอ๊ะ เขาพูดว่าอะไรอะ ผมไม่ค่อยได้ยินนะ ผมต้องเพิ่มเสียงใช่ไหมเนี่ย เนี่ย ผมก็เพิ่มเต็มแล้วเนี่ย ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงเขานะ อ่า เดี๋ยว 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 พอมาดูดีๆ มีคนชื่อ เอ็น ประมาณสามคนครับ มีมีมีผมคนเดียวชื่อชื่อ อี นะฮะ คุณเห็น Siren Head เหมือนผมไหม นี่นี่ Siren Head พูดอะไรสักอย่างหนึ่งสิ Siren Head Siren Head นายได้ยินฉันไหม เขาไม่ตอบ ผมคงคบใครไม่ได้ในชีวิตนี้ โอเค ผมก็ทำคลิปแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง น่าจะหอมปากหอมคอแล้ว คงจะไม่มีใครคุยกับผมแล้ว โอเคครับ ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ แล้วก็มี อ่า อืมอืมแก๊งนกเต็มเลย โอเคครับ ผมก็ขอลาไปด้วยภาพนี้นะฮะ ขอบคุณครับที่รับชมแล้วก็รับฟังมานะฮะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ